สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนมาตรวจโควิด อาการเจ็บคอกระซอกระแซไอปวดหัวสิมีอาการจังใดเนาะตรวจโควิด พี่น้องเอ้ยอยากฮู้ผล เที่ยวเล่นหิมะหลายๆก็มีแต่ไข้มีแต่เจ็บคอ ไปเล่นหม่องสกีนั่นคนก็หลายๆ แม่ซิมอนก็เลยบ่มั่นใจก็เลยตรวจโควิดสักหน่อย ลุ้นปันคักว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบ่ได้ติดโควิดพี่น้องจ้า ผลออกมาแล้ว แม่ซิมอนพามาเบิงหม่องพักบ้านแม่ซิมอนที่ว่ามาอาศัยบ้านตากอากาศ หนึ่งสอง สองห้องนอนในห้องนี้กับหม่องนั่งเล่น แม่ซิมอนพามาชมที่ว่าหม่องพักแม่ซิมอนมาพักแบบใดบ้านพักตากอากาศ เป็นห้องกว้างๆอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำพี่น้อง ห้องอาบน้ำมีอ่างสองอ่างหม่องล้างหน้าแล้วก็เป็นตู้อาบน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องขี้พี่น้อง นี่ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง มีสองเตียง แม่ซิมอนสิมาบอกราคาตอนถ่ายคลิปเด้อจ้า อันนี้ก็หม่องนั่งเล่น หนึ่งสองสามสี่สี่ห้อง อันนี้อีกห้องหนึ่งห้องนอนห้องใหญ่ก็สองเตียงนอนคือเก่า กว้างขวางคักพี่น้อง หน้าระเบียงก็สิเป็นพุละวิวหิมะ สามารถเล่นหิมะฟังทางพุ่นก็ได้ เป็นเส้นทาง แม่ซิมอนก็สิพามาชมอีกนี่หม่องนั่งเล่น ทุกห้องสิมีหม่องนั่งเล่นสำหรับไว้นั่งพักผ่อนนั่งเล่น อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวบักยังกว้าง ก็สิมีโทรทัศน์ ตู้ใส่ถ้วยใส่จาน อันก็สิหม่องนั่งกินข้าวอันนี้ก็เป็นห้องครัว พูนตัวแสบมาอยู่นี่เอง บอกแม่หิวข้าวแล้วก็สิต้มมาม่าให้ซิมอนกินพูนน่ะ ห้องครัวพี่น้องสะอาดสะอ้านคักมาเบิ่งตู้เย็น ตู้เย็นสะอาด กว้างดีพี่น้อง วิวบรรยากาศข้างนอกก็โอ้ระเบียงหน้าก็มีโต๊ะให้นั่งเล่นพร้อมพี่น้องสวยงาม โต๊ะกินข้าวก็สะอาดสะอ้านหม่องกินข้าวพี่น้อง โอ้กว้างขวางคัก แม่ซิมอนก็ไปซื้อของให้ลูกเอาขึ้นมา ของอยู่ของกินที่ไปตลาดค่ำแล้วๆก็ให้ลูกขนของขึ้นมา อันนี้ชั้นสามบ้านหลังนี้มีสามชั้นแม่ซิมอนอยู่ชั้นสามบ้านหลังใหญ่หลังกว้างพูดอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องคนเช่าพูดห้องคนเช่าตรงข้ามกันซื้อของเขามา พี่น้องมาเด้อ ซดต้มมาม่าแก้หนาว แซ่บคักบ่ปากบ่เว้าหนังการ์ตูนก็เบิ่งคือเก่า บ้านที่ว่าแม่ซิมอนมาเช่านี่ก็สามห้องนอน หกเตียงนอน 7 คืนก็ 1,200 ยูโร รวมค่าอินเทอร์เน็ต ค่าภาษีเกี่ยวกับจอดรถ รวมหมดสิ่งทุกอย่าง ก็ในราคา 7 วัน ที่พักผ่อนอยู่บ้านตากอากาศ กับราคาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องว่าคุ้มบ่น้อที่ว่าแม่ซิมอนถ่ายให้เบิ่ง กับห้องนอน กับห้องน้ำ กับอันห้องครัว กับหน้าระเบียงวิวสวยๆงามๆ ถ้าตีเป็นเงินบ้านเฮาแม่ซิมอนก็บ่รู้เด้อ ตอนนี้เงินมันลงเงินมันขึ้น แม่ซิมอนก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ก็ในราคา 7 วัน 7 คืน 1,200 ยูโร แม่ซิมอนก็ว่าคุ้มอยู่พี่น้อง มันกว้างขวาง แล้วก็เตียงนอนก็หลายห้องพร้อม มีเตียง มีผ้าห่มสะอาดสะอ้านดี อันนี้ซิมอนก็นั่งซดมาม่า หิวคัก อากาศก็หนาวๆ กินง่ายๆ เด็กเส้น เล่นหิมะจนหลายๆ จนว่าปากเป็นแผลหมดพุ้นน่ะ ปากเปื่อยเป็นแผลหมดพี่น้อง หนาวหลายๆ จนว่าซิมอนปากเป็นแผล ขอบๆ ปากริมฝีปากนั่นเป็นรอยเป็นแผลเล่นหิมะหลายๆ <laughs> โอ้ย แม่ซิมอนก็ปากแตกพี่น้องเอ้ย ครีมทาได้ก็เอาบ่อยู่ มันหนาว มันเย็น บางกลางคืนก็ติดลบฮอด 8 บางมื้อบางคืนก็ติดลบ 10 โอ้ย หนาวคัก ซดมาม่าแก้หนาว พุ้นน่ะ ฮ้อนเด้อนั่น ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ซดคนละถ้วย ตอนนี้หิวแฮง มาม่านี่คืออันไหนห่อเคิ่ง ใส่ห่อหนึ่งว่าสิบ่อิ่มก็เลยใส่ให้ห่อเคิ่ง แล้วก็ใส่เนื้อไก่หน่อยหนึ่ง เฮ็ดน้ำซุปแบบก๋วยเตี๋ยว ปูนยัดเข้าไปซิมอน โอ้ย ความหิว <laughs> กินคำใหญ่คักคำใหญ่แน่ แซ่บคักแซ่บแน่ แม่ซิมอนต้มหม้อน้ำอันใดสำหรับซุปใส่อันมาม่าก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ ไว้ทีเดียวยามเวลาซดร้อนๆ มีแฮงคัก ความแซ่บบ่ปากบ่เว้า บ่สนใจใดๆ ทั้งสิ้น การ์ตูนก็เปิดฟังข้างๆ กัน พากันอยู่ข้างๆ นี่ซดมาม่าคนละถ้วยพี่น้อง พุ้นน่ะ แซ่บเฮือดฮาดเฮือดฮาด แม่ซิมอนก็ตรวจโควิดแล้วๆ ก็บ่ทันได้มีอาการใดสิ้น แต่ว่าอาการปวดหัวเจ็บคอไข้นิดๆ ก็สงสัยเป็นตามอากาศ ต้องตรวจอีกสักรอบ จัก 3-4 มื้อตรวจอีกเทื่อหนึ่ง คลิปบ้านๆสไตล์แม่ซิมอนคือเก่าจ้าพาเว้าเสียเส้นเสียเอ็น ให้เบิ่งบรรยากาศในบ้านที่ว่าแม่ซิมอนมาเซาอยู่เป็นสภาพจังใดแม่ซิมอนก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อจ้าสำหรับ FC ที่ถามมาเนาะ ว่าอยากเห็นใบอันข้างในตากอากาศเขาเจ้าเป็นแบบใด แม่ซิมอนก็เลยได้เข้ามาบ้านก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ก็พออยู่พี่น้อง พอมาอาศัยพักผ่อน ช่วงหน้าหิมะมาเล่นหิมะ แม่ซิมอนก็ห่อแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่ นานๆที่จะไปซื้อกับข้าวกับน้ำเพราะว่ามันไกลมันขึ้นเขาไปซื้อกับข้าว อันตามในเมืองมันไกลค่ะโพดแม่ซิมอนก็เลยซื้อมาแบบถุงใหญ่ทีเดียวเลย บ่ได้ไปหลายที เพราะว่าทางขึ้นถนนภูเขามันอันตรายพร้อม แซ่บคักแซ่บแน่ก็จะถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง เบิ่งซิมอนกินบ่หมดบ่แล้วง่ายดอกอีกพู้นละเป็นชั่วโมงพู้นถึงจะแล้วแม่ซิมอนก็เลยถ่ายให้ซิมอนอันไหนกินโชว์เล็กๆน้อยๆ ก็พากเสียงไปพร้อม <laughs> แม่ซิมอนเว้าจบแล้วแม่ซิมอนก็จะไปหากินต้มมาม่าสดแก้เก็บคอสักหน่อยหนึ่ง ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามารับชมให้กำลังใจเขามาติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า โอนซิมอนตาสั้นทะเล แม่ซิมอนก็ จะถ่ายคลิปให้สวัสดีมาเนาะซิมอน <laughs> คือว่าสนใจ ความหิวว่าปานนี้พี่น้อง สงสัยสิ พูละหิวหลายๆอัน แม่ซิมอนก็ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้า แซ่บคักแซ่บแน่ลูกค้าจะกินก็เลยบ่อยากไปกวน <laughs> แซ่บคัก ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องไอ้เบิ่งซิมอนกินจักหน่อยหนึ่งเต้นพร้อมเงียบๆ ฝากติดตามคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย